เมื่อวานมีเรื่องที่เขาด่ากันทั้งเมืองเลย
ใช่แล้ว โดยเฉพาะคนที่จ่ายภาษีรู้สึกรู้สารู้สมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาเมื่อวานค่ะ
เมื่อวานมีการประชุมสภา
ใช่แล้ว
ตามปกตินะ
ตามปกติก็ต้องประชุมอ่ะ เพราะว่าสภาเนี่ยสสสวเขาฉีดวัคซีนกันหมดแล้วไง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
พอถึงจังหวะที่เขาจะมีการโหวตร่างกฎหมาย
ฉบับหนึ่ง
ระบุเลย พอถึงวาระ ที่จะต้องมีการโหวตร่างกฎหมาย วัตถุอันตราย
พรบวัตถุอันตรายซึ่งคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กรรมาธิการพิจารณาเสร็จก็แปลว่าจะเข้าวาระ 2-3 ถูกต้องไหมฮะ
ก็รอโหวตไงค่ะ
แต่คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ไอ้ร่างฉบับนี้มันมีปัญหาอะไร
ทำไม
พักไว้ก่อนนะ พักไว้ก่อนประเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อน
จะย้อนมาแตะที่ร่างกฎหมายฉบับนี้นะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้พอถึงวาระว่ากันด้วยเรื่องจะโหวต ร่างพรบวัตถุอันตรายเท่านั้นเอง ปกติเนี่ยโดยขั้นตอนเนี่ยถ้าจะโหวตร่างกฎหมายหรือโหวตอะไรก็แล้วแต่ประธานในที่ประชุมซึ่งเมื่อวานคุณชวนทำหน้าที่เอง
ใช่ค่ะท่านประธานชวน
ประธานในที่ประชุมก็จะต้องเรียกให้บรรดาสสแสดงตน
ใช่
ต้องมีขั้นตอนแสดงตนเพื่อทำการโหวต
ใช่จะได้รู้ครบไหมครบองค์อะไรอย่างไรอยู่ตรงไหนหรือรอเรียกให้เข้ามา
ครบองค์หรือไม่ จะโหวตก็ต้องครบองค์จะครบองค์หรือไม่ก็จะต้องประกาศให้แสดงตน
ใช่ ค่ะ
กดบัตรเสียบบัตรแสดงตนจะได้นับ
ใช่ค่ะ มันดูได้อะ
แสดงตนเป็นจำนวนเท่าไหร่ครบองค์หรือไม่
ใช่เพราะเสียบัตรปุ๊บมันรู้ปั๊บเลยว่าครบไม่ครบ
ปรากฏว่าสภาล่ม ทั้งที
ล่มตอนโหวตนะไม่ใช่ตอนประชุมนะก่อนประชุมประชุมได้นะ
่ แต่พอถึงจะโหวตเนี่ย
เนี่ยมาล่มตอนจะโหวตเนี่ย
มันล่มตอนจะโหวตประเด็นที่น่าสนใจก็คือบรรดาสสทั้งหลายท่านผู้ทรงเกียรติอยู่ในสภานะ และจำนวนไม่น้อยและจำนวนไม่น้อยอยู่ในห้องประชุมเลยแหละแต่พอถึงช็อตที่ท่านประธานชวนเอ้าเสียบบัตรแสดงตนหน่อยเพื่อทำการโหวต
แล้วทำไมไม่แสดงตัว แล้วยังไง จะได้โหวต
ปรากฏว่าไม่ยอมเสียบบัตรแสดงตน
ทำไม
ทำให้องค์ประชุมไม่ครบและในสุดสภาล่ม
ใช่ค่ะเรียกกันอยู่หลายรอบ
จดไว้นะใครทำสภาล่ม
ค่ะ
ย้ำนะบรรดาท่านผู้ทรงเกียรติก็อยู่ในสภาก็อยู่ในห้องประชุม
ค่ะ
แต่ไม่ยอมเสียบบัตรแสดงตนเพื่อทำการโหวต
ค่ะ
จงใจทำให้ไม่ครบองค์จงใจทำให้มันล่ม
เพราะอะไร
ไปดูทีละพรรคนะ
แยกรายพรรคก่อนจะได้เห็นกันชัดๆอยากเห็นชื่อไปดูหน้าสภา
จดไว้นะใครทำสภาล่ม เริ่มจากพลังประชารัฐพลังประชารัฐ มีสส120 คนปรากฏว่าแสดงตนเพื่อทำการโหวตแค่
9 คน
9 คน
แล้วที่เหลือไปไหนคะ
อยู่ในห้อง
ทำอะไรคะ
อยู่ในห้องอยู่ในสภา
ไม่แล้วทำไมไม่แสดงตนคะ
อยู่ในห้องอยู่ในสภาแต่ไม่เสียบบัตรแสดงตนอ
เอาอยู่นะ มีตัวตนอยู่ครบนั่งอยู่
ยู่ถัดไปก็คือภูมิใจไทยมี61สส
ภูมิใจไทย แสดงตนแค่8เท่านั้นเอง
จดชื่อไว้นะพลังประชารัฐภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์มีสส48
แสดงตน 37อันนี้เยอะ
อันนี้ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน
ค่ะ
ชาติไทยพัฒนามี12สส
แสดงตนแค่5
น่าตั้งข้อสังเกต ชาติพัฒนาของคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภมี 4สส
มา ก็แสดงตนครบทั้ง4อยู่ในสภาแสดงตนเปิด
คราวนี้ไปดูฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้าน
พรรคเพื่อไทยมี134สส
แสดงตน72ค่ะ
พรรคก้าวไกลมี55สส
แสดงตน39ค่ะ เสรีรวมไทย
เสรีรวมไทยมีสส10คน
แสดงตนเมื่อวานนี้6ค่ะ
<laughs> สรุปนะเพราะพลังประชารัฐเพราะภูมิใจไทยแท็กทีมกันไม่แสดงตนทั้งที่อยู่ในที่ประชุม
ตัวอยู่
ทั้งที่อยู่ในสภา
มีตัวตนด้วย
ทำให้สภามันล่มในช็อตที่กำลังจะโหวตร่างพรบวัตถุอันตราย
ทำไมมีคนถามมา
แต่คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ไอ้ร่างพรบวัตถุอันตรายมันเป็นร่างกฎหมายของรัฐบาล
ค่ะ
รัฐบาลเป็นคนเสนอเอง
ใช่แล้วทำไมจะต้องไม่โหวตและทำไมจะต้องเกิดภาวะแบบนี้
พอถึงจังหวะที่จะโหวตร่างกฎหมายของตัวเอง พลังประชารัฐภูมิใจไทย ไม่แสดงตนเพื่อโหวตทำไม
ทำไมเนี่ย
ทำให้สภาล่มทำไม
ทำไม
ทำให้โหวตไม่ได้ทำไม นี่ไงก็คือประเด็น
ค่ะ
เมื่อวานนะ เอาละครับ ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นาทีนั้นในสภาสักนิดสิครับ
ท่านประธานชวนทำหน้าที่ประธาน
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ท่านประธานครับผมเดินไปดูที่หน้าจอของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่แสดงผลเนี่ยก็เพิ่ง190กว่าเองครับขาดอยู่ตั้ง50เสียงนะครับ ท่านประธานได้เรียนแล้วกฎหมายนี้เป็นกฎหมายสำคัญซึ่งรัฐบาลเป็นผู้เสนอนะครับถ้ารัฐบาลไม่เอากฎหมายนี้พวกผมก็ไม่เอาก็ได้ครับท่านประธานปิดการประชุมนะครับรู้กันแล้วว่ามันไม่พอก็ไม่พอครับ
ครับให้เวลาสักนิดนะครับให้เวลาสักนิดหนึ่ง โดยส่วนตัวไม่ค่อยห่วงกฎหมายแล้วครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเข้ามาอีก แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว ไม่อยากให้เพื่อนๆสอบตกครับ ก็แสดงตนนะครับแสดงตน ครับ ตัวเลขก็สูงขึ้นมา
เอาละครับ
ท่านประธานเหมือนจะรู้ว่าสสอยู่
เสียงแรกก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยค่ะ
คุณจุลพันธ์พรรคเพื่อไทยฟ้องท่านประธานชวนท่านประธาน
อืม อืม
กำลังจะโหวตร่างกฎหมายของรัฐบาลเอง
ค่ะ
ปรากฏว่าคนของรัฐบาลไม่แสดงตน
ไม่แสดงตน
ทำให้ไม่ครบองค์ประชุม ถ้าเช่นนั้น ถ้าเขาไม่ห่วงร่างกฎหมายของเขาเอง
ก็ปิดประชุมเถอะ
ถ้าเช่นนั้นปิดประชุมเลย
ปิดไปเลยไปดูละหน้าจอเสียงไม่พอ
ฝ่ายค้านไม่เอาก็ได้ฝ่ายค้านไม่โหวตก็ได้ปิดเลย ท่านประธานชวนก็พยายามที่จะควบคุมอารมณ์แล้วก็เก็บอาการพยายามที่จะติดชึ่งดึงจังหวะเวลาให้เวลาฝ่ายรัฐบาลได้คิดสักนิดหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นนะท่านพยายามยัง ค่ะ เผื่อจะเปลี่ยนใจอ่ะเสียบบัตรไปจะได้องค์ครบ
เอาละครับชัดเจนว่าสาเหตุมาจากร่างพรบวัตถุอันตรายดังนั้นเราจะไปกันที่คุณชาดาไทเศษ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เป็นหนึ่งในสองพรรค ที่จงใจไม่แสดงตนและทำให้โหวตร่างกฎหมายของรัฐบาลเองไม่ได้
ใช่สภาก็ล่มไปในที่สุดนะคะก็ต้องไปถามคุณชาดา
คุณชาดาไทเศษ
ค่ะ